มาดูเรื่องของการรักษาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของโรคไตนะคะ การรักษาผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ปัจจุบันก็มีสิทธิ์รักษาครอบคลุมอยู่ สาม สิทธิ์ด้วยกันค่ะ ก็ทำให้มีผู้ป่วยเข้าระบบเนี่ยมากยิ่งขึ้น จำเป็นจะต้องมีการพิจารณาแนวทางในการบำบัดทดแทนไตให้กับผู้ป่วยในอนาคต เพื่อที่จะนำไปสู่การตัดสินใจเชิงนโยบายที่เหมาะสมรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ จึงนำไปสู่การจัดเวทีค่ะสนทนานโยบายสาธารณะครั้งที่สาม สิ่งท้าทายและข้อเสนอระบบทดแทนไตของไทยในปัจจุบันและอนาคต จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศ สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมพูดคุยถึงสถานการณ์ผู้ป่วยโรคไตก็พบว่าปัจจุบันไทยมีผู้ป่วยโรคไตเนี่ยประมาณ เก้า ล้านคน เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยค่อนข้างสูงประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท ซึ่งการรักษาก็มี สาม วิธีก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม การล้างไตผ่านช่องท้อง และการปลูกถ่ายไต ปัจจุบันสิทธิ์ในการรักษาผู้ป่วยก็ครอบคลุมมากขึ้นทั้ง สาม กองทุน มีทั้งบัตรทองประกันสังคม และก็ข้าราชการ ก็ทำให้ผู้ป่วยโรคไตเข้าสู่ระบบมากขึ้นด้วย และก็พบว่าผู้ป่วยเลือกที่จะฟอกวิธีฟอกไตที่สถานพยาบาลมากกว่าการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยที่อาจจะทำที่บ้านได้ ก็ทำให้มีปัญหาบุคลากรไม่เพียงพอในการให้บริการนั่นเองค่ะ
ตอนเริ่มต้นประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะที่เริ่มจริงๆวันที่ไอ้มกราห้าหนึ่ง นะ รัฐบาลก็ออกนโยบายว่าผู้ป่วยทุกรายถ้าไม่มีข้อห้ามทางการแพทย์เนี่ยต้องมาทางการทดแทนไตผ่านทางช่องท้องก่อนนะครับหลังนั้นถ้าเกิดมีปัญหาก็เข้าสู่การฟอกเลือดและถ้าโชคดีก็ไปสู่การทดไอการผ่าตัดเปลี่ยนไต นะครับอันนี้เป็นนโยบายตั้งแต่แรกทำให้มีการเติบโตทางการให้บริการของและคุณภาพการให้บริการของการ ทดแทนไตผ่านทางช่องท้องอย่างอย่างใหญ่เลยจนทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้ นะทั่วโลกนะครับแต่นโยบายช่วงหลังเมื่อตอนช่วงเราเจอปัญหาโควิดที่ผ่านมาเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนคือให้ประชาชนคนป่วยมีสิทธิ์เลือก ว่าจะเริ่มต้นด้วยวิธีไหนก็ได้ซึ่งโดยแนวโน้มโดยทั่วไปตามความเชื่อผู้ป่วยกับญาติก็ต้องเลือกไปทางด้านสะดวกสุดก็คือไปพึ่งโรงพยาบาล นะครับ ใครเข้าถึงก็จะไปที่นั่นใครอยู่ไกลหน่อยก็ต้องพยายามที่จะเหมารถนะครับไป กำลังคนที่ให้บริการหมอพยาบาลก็ถูกจะถูกดึง มาให้บริการทาง ไอ้ฟอกเลือดมากเข้าการผ่านทางช่องท้องก็จะค่อยๆที่กังวลกันก็คือค่อยๆดาวลงนะครับค่อยๆลดลงตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาระยะยาวต่อครับ
นายแพทย์วุฒิเดช โอภาสเจริญสุขนะคะนายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย เสนอแนวทางในการแก้ปัญหาค่ะก็คือจะต้องลดจำนวนผู้ป่วยลงด้วยการป้องกันโรคประจำตัวที่จะนำไปสู่โรคไต การเข้าถึงแพทย์ การเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล และสิ่งสำคัญก็คือการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง รวมถึงการผลักดันยาชะลอไตเสื่อม เข้าไปอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยโรคไตในระยะต้นเข้าสู่ระยะไตวายเรื้อรัง
เราก็ร่วมมือกับภาคีอยู่แล้วนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของกรมควบคุมโรคนะครับในการที่จะพยายามที่ยังไงที่จะคุมเรื่องเบาหวานความดันให้ได้ อันที่สองก็ร่วมกับสปสชนะครับคนไข้ส่วนใหญ่จะเป็นสปสชในการที่คัดกรองผู้ป่วยโรคไตระยะแรกและให้การรักษาอย่างเต็มที่นะครับเพราะถ้าเราเจอระยะแรกเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้เข้าสู่ระยะต่อไปถึงระยะสุดท้ายได้นะครับอันนี้ต้องแต่ต้องคัดกรองเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรักษาทุกคนได้เพราะว่ามันต้องมีการลงทุนนะครับแล้วก็ต้องมีเอาเฉพาะกลุ่มเสี่ยงในการจะรักษา อันที่สามก็คือว่าเราทางสมาคมเองก็พยายามออกแนวทางนะครับร่วมกับวิชาองค์กรวิชาชีพอื่นในการที่จะทำอย่างไรให้แพทย์ทั่วไปเนี่ยเขารักษาเบาหวานรักษาความดันได้ไม่จำเป็นต้องมาหาแพทย์เฉพาะทางแต่เขาจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องส่งต่อมาหาแพทย์เฉพาะทางว่าอันอย่างเงี้ยคุมยากแล้วนะส่งมาหาแพทย์เฉพาะทางอันที่อันต่อมาอันสุดท้ายคือเรื่องของการเข้าถึงของการรักษาเพราะว่าการรักษาส่วนหนึ่งเนี่ยเราใช้บัญชียาหลักแห่งชาติซึ่งจะมีเขาเรียกว่า ไอ้จำนวนของยา ประเภทของยาดีกว่าประเภทของยาที่จำจำกัดอยู่ระดับหนึ่งมันก็มีประสิทธิภาพระดับหนึ่งตอนนี้มันมียากลุ่มใหม่ที่มันมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันหรือชะลอโรคไตอย่างมากเลยซึ่งตอนนี้เรายังผลักดันเรื่องนี้อยู่